ต้นหอมเปิดตัวรักใหม่ แต่ทำไมน้องปกป้องร้องไห้แบบนั้น ก่อนหน้านี้ถูกจับตาในเรื่องของความรักอยู่ไม่น้อยสำหรับพิธีกรอารมณ์ดีอย่างต้นหอมศกุนตลา และหนุ่มคนสนิทดีเกซีอีโอชาวต่างชาติ ที่มีอายุห่างกันถึง 12 ปี แต่เมื่อไม่นานมานี้ต้นหอมได้ควงเพื่อนสนิทอย่างดีเจมะตูมมาเปิดใจเรื่องส่วนตัว พร้อมทั้งเล่าทั้งน้ำตาว่าความรักของตัวเองกับหนุ่มต่างชาติคนดังกล่าว ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้นหอมได้โสดมาแล้ว 5 เดือน ล่าสุดในอินสตาแกรมของต้นหอมได้โพสต์ภาพคู่กับนักแสดงหนุ่มอนันดาเอเวอร์ลิงแฮม โดยในภาพจะเห็นว่าต้นหอมได้อุ้มน้องปกป้องอยู่ และได้ถ่ายภาพกัน 3 คน โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่าปกป้องอยากได้พ่อใหม่แหละดูออก ยิ้มตาหยีเลยลูก ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวต้นหอมก็แซวกันเล่นขำๆ เพราะทั้งคู่ก็เป็นคนในวงการเดียวกันนั่นแหละค่ะ